สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลสาวไทยใน เอส วี League ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า ก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขัน เรามาดู ranking หรือ Standing อันดับของทั้ง สิบสี่ ทีมล่าสุดนะครับ ภาพรวม ranking หรือ Standing ล่าสุดเพียง สิบเก้า มกราคม สองห้าหกแปด เปรียบเทียบครั้งก่อนกับล่าสุดนะครับ อันดับคงที่มี แปด ทีมนะครับ ที่ขยับขึ้นขยับลงมีทั้งหมด หก ทีม ดีขึ้น สาม ทีม แล้วก็แย่ลง สาม ทีม อันดับที่ดีขึ้นก็คือฮิเมจิวิกตอรินะของบุ๋มบิ๋มนะฮะ แล้วก็ เอ็น อี ซี ของเพียว แล้วก็ พี เอฟ ยู บูแคสของแนนกับนุกนิก โดยเฉพาะยิ่ง พี เอฟ ยู บูแคสนี่กระโดดขึ้น สอง อันดับเลยนะครับ ส่วนที่แย่ลงมี สาม ทีมก็คือไซตามะนะเดิมอันดับ สาม หล่นไปเป็นอันดับ ห้า แล้วก็ควินซี่คาริยะของเตยหัตถยาเดิมอันดับ เก้า หล่นไปอันดับ สิบ แล้วก็โอกายามะเดิมอันดับ สิบ หล่นไปอันดับที่ สิบเอ็ด มาดูรายละเอียดของทั้ง สิบสี่ ทีมกันเลยนะครับ เริ่มจากอันดับ หนึ่ง โอซาก้ามาเวลัสนะครับ โอ้โห วันนี้ก็ครองอันดับ หนึ่ง มาอย่างยาวนานนะครับ เล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดนะครับ ชนะ ยี่สิบ แพ้ สี่ อันดับ สอง คือเดนโซนะครับ เล่นมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบหก นัด ชนะ ยี่สิบเอ็ด แพ้ ห้า ส่วนอันดับ สาม ก็คือฮิเมจิวิกตอรินะของบุ๋มบิ๋มนะ โอ้โห เรียกได้ว่าทั้งทั้งขณะที่พักบุ๋มบิ๋มนะ ก็ยังขยับขึ้นมานะครับ เล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบเจ็ด แพ้ เจ็ด นะฮะ เดิมอยู่อันดับ สี่ นะฮะ แล้วก็ขยับขึ้นมาอันดับ สาม เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วชนะอลันมาเล่ทั้งสอง ทั้งสองวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ อันดับที่ สี่ เอ็น อี ซี คาวาซากิของเพียวนะครับ เล่นมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบหก แพ้ แปด เดิมอยู่อันดับ ห้า ขยับขึ้นมาอันดับ สี่ นะครับ ครั้งก่อนก็ชนะโอกายามะทั้งสองวันเลยนะครับ ต่อมานะครับ อันดับ ห้า ไซตามะ เล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบหก แพ้ แปด อันดับ หก ฮิซามิสึสปริงนะฮะ เล่นมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบหก นัด ชนะ สิบเจ็ด แพ้ เก้า อันดับ เจ็ด แอสติโมริวาเล่ก็เล่นมาหมด ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบสี่ แพ้ สิบ อันดับ แปด โทเรเอโรหรือโทเรชิกะนะครับ เล่นมา ยี่สิบหก นัด ชนะ สิบสาม แพ้ สิบสาม แล้วก็อันดับ เก้า พี เอฟ ยู บูแคสของแนนนุกนิก เล่นมาทั้งหมด ยี่สิบหก นัด ชนะ สิบ แพ้ สิบหก อันนี้ครั้งก่อนเดิมอันดับ สิบเอ็ด นะฮะ ขยับขึ้นมา สอง อันดับมาอยู่อันดับ เก้า นะครับ เพราะว่าครั้งก่อนเจอกับโทเรเอโรก็ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับ อันดับ สิบ ของเตยนะฮะ ควินซี่คาริยะ เล่นมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัด ชนะ เก้า แพ้ สิบห้า เดิมอยู่ในอันดับ เก้า นะ หล่นมาอันดับ สิบ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้ว ครั้งที่แล้วนะครับ แพ้ฮิซามิสึปิงนะ หนึ่งต่อสาม เซตทั้ง สอง วันเลยนะครับ อันดับที่ สิบเอ็ด โอกายามะซีเกิลนะครับ เดิมอันดับ สิบ นะหล่นมา หนึ่ง อันดับ เพราะว่าครั้งก่อนแพ้ เอ็น อี ซี ทั้ง สอง วันเลยนะครับ เล่นมาทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดชนะ แปด แพ้ สิบสี่ นะฮะ แล้วก็อันดับ สิบสอง คุรุเบะเล่นมาทั้งหมด ยี่สิบหก นัดชนะ เก้า แพ้ สิบเจ็ด แล้วก็อันดับ สิบสาม อารันมาเล่ยามากาตะของน้องยูฟ่าเล่นมาทั้งหมด ยี่สิบหก นัดชนะ สอง แพ้ ยี่สิบสี่ และอันดับสุดท้ายอันดับที่ สิบสี่ กุนมะกินวิงของน้องไก่วิมลรัตน์เล่นมาทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดยังไม่ชนะใครเลยครับสำหรับโปรแกรมวอลเลย์บอลสาวไทยที่เล่นอยู่ใน เอส วี League ญี่ปุ่นนะครับ เจอกันเอง สอง คู่นะฮะ ก็จะมีคู่ควินซี่คาริยะของเตยเจอกับ พี เอฟ ยู บูคัสของแนนกับนุกนิก แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น กุนมะกินวิงของไก่เจอกับอารันมาเล่ของน้องยูฟ่าสำหรับโปรแกรมสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า น ก็มีพร้อมกันทั้งหมดถึง สาม คู่เลยนะครับ คู่แรกก็เดนโซพบกับ เอ็น อี ซี ของน้องเพียวนะครับ ช่องวอลเลย์บอล สอง ของ True Vision ถ่ายทอดสดนะครับ เวลาเดียวกันครับ สิบเอ็ดศูนย์ห้า ควินซี่คาริยะของเตย เจอกับ พี เอฟ ยู บูแคสของแนนกับนุกนิก True Vision ช่องวอลเลย์บอล หนึ่ง ถ่ายทอดสดนะครับสำหรับอีกคู่หนึ่งนะฮะ เวลาเดียวกันนะครับ สิบเอ็ดศูนย์ห้า ฮิเมจิวิกตอรินะเจอกับไซตามะนะครับ ก็ลุ้นว่าบุ๋มบิ๋มน่าจะได้ลงแล้วนะฮะ นัดนี้ True Sport สอง ช่อง หกหกเจ็ด ถ่ายทอดสดนะครับ เวลาเที่ยง ห้า นาที กุนมะกินวิงของน้องไก่ เจอกับอลันมาเล่ของน้องยูฟ่านะครับ ต่อไปเป็นวันอาทิตย์นะฮะ เดนโซกับ เอ็น อี ซี ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์นะครับ แข่ง สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า น ถ่ายทอดก็ช่องเดิมนะครับ แล้วก็ควินซี่คาริยะของเตยกับ พี เอฟ ยู บูแคสวันอาทิตย์ก็เวลาเดียวกันครับ แต่พิเศษสำหรับวันอาทิตย์ที่ สอง ก็เขามีโปรโมชั่นฟรีสำหรับคนไทยนะฮะ เอฟ ซี ชาวไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นก็สามารถเข้าไปชมฟรี แล้วก็มีโปรแกรมถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรกับนักกีฬาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มาอีกคู่หนึ่งนะของฮิเมจิกับไซตามะวันเสาร์ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า แต่ว่าวันอาทิตย์เป็น สิบสองจุดศูนย์ห้า นะครับ True Sport สอง หกหกเจ็ด ถ่ายทอดสดนะครับ วันอาทิตย์อีกคู่หนึ่งเที่ยง ห้า นาทีกุนมะกินวิงของน้องไก่ เจอกับทีมอารันมาเล่ของน้องยูฟ่านะครับ เสียดายแหมคู่ของยูฟ่า True Sport ไม่ได้ถ่ายนะฮะถ้าอยากดูภาพชัดแจ๋วก็ต้องสมัครเป็นรายเดือนนะครับ ไปที่แอป True Vision Now เลยนะครับ เดือน สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แต่ถ้าจะดูตามช่องทางธรรมชาตินะครับ ก็อาจจะทนกับเสียงของ อัตราต่อรองแต่ละเกมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ search เข้าไปดูได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าดูวอลเลย์บอลสดวันนี้ โอ้โห มีหลายช่องเลยนะครับ ที่ถ่ายทอดแต่อาจจะรำคาญเรื่องอัตราต่อรองอะไรประมาณนี้นะครับ ท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับ ทั้ง เจ็ด คนที่เล่นอยู่ใน เอส วี League ญี่ปุ่นนะครับ หวังว่าเธอจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมาพัฒนาทีมชาติไทยต่อไป สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยการกดติดตามกด Subscribe ช่อง Jowsports และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ